โดย
บ่แน่เจอคนจริงเนาะ มั่นใจตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเองนี่ดีพอแล้วก็คิดว่าตัวเองมักเลยก็มีเดะนี่แต่เจอคนแบบนี้สิเอาบ่
เอา
เอา
เรื่องเงินโพดเนาะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ของบ่าวศิลัดโมสุผู้สู่คนอ่าบ่ว่าสิอยู่ภายในเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะสิเป็นอ่า เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดคือเก่าแหละทุกคนเด้อก็คือมามื้อนี้ก็บ่าวศิลัดก็มาบ้านสาวโสดคือเก่าแหละทุกคนเด้ออ่าสาวโสดผู้นี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นนี่ก็อ่ามีคนครองใจแล้วหรือยังทุกคนเนาะก็เห็นเพิ่นนี่ก็อ่าถ่ายคลิปถ่ายทำก็ถือว่าเรื่อยอยู่ทุกคนเด้อ มารอบใดรอบใดก็มีแต่ว่ายังว่างทุกคนเลยมื้อนี้เราก็มีโอกาสเนาะมาถามไถ่เพิ่นใหม่มื้อนี้ทุกคนเลย
อืม
ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะไปจะได้เราก็เข้าไปติดตามกันทุกคน
โอ้ย สบายดีเด้
โดยสบายด
อ่าสบาย
อ
ี
ดีสบายดี
สบายดีทางสาวนางมื้อนี้
โดย
อืม
มามามาพบมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ก็เนาะ
โดย
อ่าบ่แม่นเบื่อที่หน้าทีมงานแล้วจักเนาะนี่อืม
ย้านแต่ทีมงานเลยเบื่อเนาะ
บ่ทีมงานก็สิบ่เบื่อง่ายดอกเพราะว่ามันเป็นงานพู้นน่ะ <laughs> โดยๆอ่าแซวๆเป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้ว
ยังได
อ้าวมาขัดจังหวะบ่นี่
บ่
เป็นใดยังบ่อยากบ่หรือว่าจั่งใด
อืมหาก็มาแต่ตลาด
หามาแต่ตลาด
อื
โดย
ม
อืม
โดยโดยโดย
ไปซื้อหยังตลาดตะลอนี่
ซื้อเครื่องให้แม่
อืมแม่ไปขายเครื่องนำบ่
โดย
อื
อืมโดยๆ
ม คือทางแม่เพิ่นนี่เปิดร้านขายเครื่องบ่
โดย
โอ้ขายหยังแหน่อยู่ในร้านน่ะ
โอ้ ของทั่วไป
สารพัดแม่นบ่
ทั่วไปเนาะ
โดย
มาทีเดียวจบแล้วว่ะ
แม่น
<laughs> ร้านนี้ร้านเดียว
โดยโดยขายดีอยู่บ่แต่ละมื้อนี่
ก็ว่าดีบ่ก็เรื่อยๆแหละ
อื
เพราะร้านค้ามันหลายเนาะ
ม
บ้านน้อย
อืมแม่นอยู่โดย
ปัญหาว่าคุณภาพก็สิดีกว่าเท่านั้นเนาะ
แม่น
อืมอ่ะให้ไปได้เรื่องของตัวเองได้ซะอ่าเรื่อง
เรื่องของตัวเองบ่เงียบ
เรื่องคู่ครองยังเงียบเลย
โดย บ่มีหยัง
คนแชตคนหยังได้ซะ
บ่มีหยังคืบหน้า
บ่มีหยังคืบหน้าสร้างว่าแท้บัดนี้
บ่บ่ขึ้นแหน่บ่สักอัน
อืม
จักห้าจักสิบเปอร์เซ็นต์
ในการบ่มีหยังคืบหน้านี่คือเจ้านี่ยังบ่พร้อมบ่หรือว่าแนวใดนี่
อ๋อ บ่แม่นเดะ บ่แม่นว่ายังบ่พร้อม พร้อมบ่พร้อมเดะ
ก็ก็มื้อนี้คือว่าหนุ่มๆเพิ่นสนใจเจ้าหลายหั้นนะ
หือ
เขามาจีบเจ้าก็หลายมาส่งน่ะ
มีเดะ
มีบ่
แม่น เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นเข้ามาแบบใด
อืม
เพิ่นบ่ยอมบอก
บางทีเพิ่นทักทักมาแล้วเพิ่นก็หาย แม่นบ่
เออ
มัน จั่งว่าจั่งว่าจั่งว่าแบบแชตเราแชตมาบ่ยาวเจ้าตอบไปโดยว่า <laughs> หรือไม่ก็จ้าเนาะคำเดียวเพิ่นก็บ่จักความต่อจั่งซี้บ่จักเนาะมีบ่แบบนี้นะ
ก็มีอยู่บางเทื่อก็
น่ะ เนาะ บางทีมันถามมามันก็ยาวบัดเจ้าตอบไปโดยนะ <laughs> มี เอฟ ซี เรียกร้องมาก็มานี่นะ อืม คันเพิ่นว่าสาวนางคือบ่ชวนคุยแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะ เป็นจั่งใดเป็นบ่ถูกสเปกแล้วบ่อยากแนวใดบ่
อืม บ่แม่น เราเป็นคนบ่คุยเก่ง บางเทื่อตอบ เราก็ตอบ บางเทื่อตอบเป็นประโยคที่หนึ่งหั้นนะ
อื ม
เทื่อเพิ่นพิมพ์มาหลาย บางเทื่อเราก็ยังบ่ว่างหั้นนะ ก็เลยบ่ได้ตอบเพิ่น
บางทีเพิ่นแชตมาหลายจักสิตอบตัวใดตัวอย่างก่อนแม่นบ่
โดย แม่น
ทีเดียวจบเลยเนาะ โดย
<laughs> รวมๆคำถามอยู่หั้นเนาะ
โดยโดย อ่า ก็คือทางหนุ่มๆเพิ่นก็ถ้าสิลมสาวเนาะให้ทักมาสักหนึ่งข้อความก่อนเนาะ
โดย
เออ เราจะได้แบบถ้าโสดเพิ่นก็สิได้
สิได้ตอบเป็นวรรคไป
อ่า แม่นแม่นแม่น อันนี้
อืม
ทักมาหลุดสี่ห้าข้อความพู้นว่ะ บางคนก็เป็นสิบก็มีว่ะ จักสิตอบตัวใดก่อนเนาะ อืม
โดยโดย
ก็คือโดยรวบรวมถึก
โดยคำเดียวจบเลย
แม่น
อืม
อ่ะปัจจุบันนี้ยังมีอยู่บ่คนโอบคนดมนี่
บ่มีบ่ ก็มีอยู่เดะ บางเทื่อก็ขาดขาดหายหายโดนโดนเพิ่นทักมา
อื
โดย
มอือๆๆ
คนเก่าตั้งแต่เปิดคลิปฮอดปัจจุบันนี้ยังยังคุยอยู่บ่มีบ่
ก็มีอยู่เดะ เพิ่นก็ยังทักมาเล่นนำอยู่เดะ
อื
อืม
ม
คนนี้แหละคนที่สิเป็นเนื้อคู่เจ้า
โอ้ย
เพราะว่าเพิ่นบ่หายไปไสเดะ เออ เพิ่นสิคอยห่วง
จักแหล้ว
สิคอยห่วงใยแบบห่างห่างเงียบเงียบเพิ่นว่าเบิ่งเจ้าไปก่อนจั่งซี้นะ อ่า เพิ่นท่า
บางเทื่อเย็นใส่เพิ่นหลายก็เพิ่นก็ไปบ่จัก
อืม มันบ่ไปดอก อือ บางทีเพิ่นอาจอาจรอจังหวะก็ได้ คนที่คุยกันตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้นี่ อืม
คันว่าเพิ่นแบบขอเป็นแฟน พร้อมแบบว่าขอแบบสร้างครอบครัวนำแบบนี้หั้นนะสะนาง พร้อมบ่
พร้อมใด
พร้อมคักแน่บ่
โดย พร้อมคักแน่
บางบางทีโดดเนาะ เพิ่นทักมาถามโลด
พร้อมพร้อมในคลิปบ่ พอมาถามส่วนตัว โอ้ย น้องยังบ่พร้อมเด้ออ้ายว่าน้องยังนั่นนี่อยู่ เพราะว่า
บ่ในคลิปก็พร้อมได ถ้าเพิ่นถามก็พร้อม
พร้อมคักแน่
โดย
อืม
โดย
ในการแบบพร้อมนี่จั่งใดอยากให้เพิ่นมาฮอ อ่า มาหาฮอดเรือนฮอดชานก่อนบ่หรือว่าแนวใด
อืม ถ้าเพิ่นบ่มั่นใจก็มาเบิ่งก่อนก็ได้
อืม
แม่นบ่ ก็บ่ได้ว่าสิเร่งรัดเพิ่นหั้นนะ
มาแล้ว โดย
โดยโดย
แต่ทางที่ดีก็คืออยากให้มาเบิ่งกันก่อนหั้นแหละเนาะ
โดย เบิ่งกันไปก่อน
อ่า โดยโดย
เราก็บ่ บ่มั่นใจเพิ่น เพิ่นก็บ่มั่นใจเราแม่นบ่
อืม นั่นแหละ
โดย
บ่แน่เจอคนจริงเนาะ มั่นใจตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเองนี่ดีพอแล้วก็คิดว่าตัวเองมักคนนี้แรงเพิ่นอาจจะมาขอเลยก็มีเดะนี่ แต่เจอคนแบบนี้สิเอาบ่
เอ้า
เอา <laughs> เจอเจอคนร้อยคนจริงเด้ เอาเนาะเพราะว่าอันเราก็บ่อยากเสียโอกาสนี้ไปเนาะเนาะ
โดย แม่น
ถ้าว่าแบบเพิ่นเออคิดว่าเพิ่นนี่ดีหั้นนะ เออ สามารถดูแลครอบครัวได้จั่งซี้นะ อืม ก็หลายหลายคนก็ต้องการอยู่แล้วแบบนี้เนาะ
โดย
คนที่เข้ามาแล้วพร้อมดูแลเราเนี่ย
คนคุยสาวนางปัจจุบันนี้มีอยู่บ่สักคนที่ว่าสาวนางนี่อยากสร้างครอบครัวกับเพิ่น
มีบ่ ก็เฉยเฉยไดะ
อืม
<coughs> ไปคุยกันแนวใดทุกมื้อเนาะคือว่ามีความรู้สึกแหน่
คือว่าบ่มีความรู้สึกให้เพิ่นแหน่บ่
เออมีบ่ก็มีอยู่ความรู้สึกที่ดีให้เพิ่นน่ะ
โดย
ว่าคิดว่าเป็นฟงเป็นแฟนบ่ก็ยังไดมันยังบ่ถึงขั้นนั้นเนาะ
อื ม
เออ
โดย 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 แสดงว่าผู้บ่าวนี่จีบสาวบ่เป็น <laughs>
บ่หรือว่าอันทางสาวเพิ่นยังบ่ปลดล็อกบ่ยังใส่กุญแจเมี้ยนอยู่บ่จัก
ใส่แน่นโพดจักเนาะ
อืม
หรือว่าบีบรหัสบ่เป็นบ่ <laughs> ถึง
สงสัยเพิ่นกดรหัสบ่ถูกอยู่เด้อ
เนาะ <laughs>
เออ กดกดกดคนละแบบ
แหน่
โดยโดยอืม
เขียวหาละกดถูกเด้อเนาะว่ามีจักโต
เปิดพร้อมก็ได้ทางนี้เนาะ
อืม
อืมนับมือแฮ่งหนาวเข้าหนาวขึ้นนะทุกมื้อนี้
คนคุยก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่มีคนถูกใจเนาะ
โดย
หรือว่ามีแล้ว
หรืออาจจะถูกใจแต่ยังบ่กล้าบอกกันบ่จักเนาะ
ก็บ่รู้เดะ
ย้านทางนี้ก็รอท่าทางทางนั้นบอกทางนั้นก็ท่าทางนี้บอกก็เบิ่งจังหวะนี่จักว่าแม่นบ่จักเนาะ
ก็น่าสิเป็นแบบนั้นติบ่
<laughs> ไปเบิ่งนี่เบิ่งจังหวะนี่นะอืมย้านว่าเพิ่นย้านสมมุติว่าถ้าเพิ่นบอกบอกมาทางสาวนางย้านย้านสาวนางบ่ตอบรับจั่งซี้นะย้านแบบเพิ่นเพิ่นเพิ่นอายตัวเองจั่งซี้นะย้านคิดแบบนี้บ่จักจั่งว่าไผต่างคนต่างเชื่ออยู่นี่นะสิบอกหนุ่มๆเนาะผู้ที่มักสาวนางตัวบอกมาโลดเนาะเออบอกมาโลดเออเป็นแฟนกับอ้ายบ่เอออ้ายสิไปสู่ขอสิบอกมาโลดเนาะมันจั่งบ่เสียเวลาเนาะ
โดย
มีอยู่บ่คนบอก
เออ
เปิดอกใส่กันโลด
นะซั้นนะ
เออนั่นแหละ <laughs> มันต้องแบบนั้นมันจั่งสิได้อยู่นำกันไว
เออ
อืมมันจั่งสิได้ต่างคนต่างมีคู่ไวมันต้องแบบนั้น
บ่เข้าใจแบบเพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะสิไปเว้าก่อนมันก็บ่คักเนาะ
อืม ก็นะจั่งบอกให้บอกให้อันหนุ่ม
แม่น
เออ
โสดเพิ่นน่ะบอกมาเลยโลด
แม่น
อ่าถ้าสมมุติว่าสาวนางรับได้เพิ่นก็รับเอาเนาะรับบ่ได้ก็เอาปฏิเสธไปจั่งซั้นก็มันก็จบว่าซี้เนาะ
โดย
มันก็บ่เสียเวลากันบัดนี้อืมแต่เบิ่งสาวนางนี่คือสิรอแบบถ้าผู้ใดบอกมานี่อืมแน่นอนเลยแหละเบิ่ง
โดยโดย
<laughs> อืม
ยังบ่มีเลยบ่เท่านั้นแบบคนที่สิบอกแบบนั้นหั้นนะ
บ่ได้
ยัง
คือเงียบคักแท้เนาะ
อืม
เพิ่นยังบ่กล้าบอก
มีอยู่บ่ซะสาวนางคนที่แบบว่าทักเข้ามาแล้วบอกรัก บอกคิดฮอดแบบนี้หั้นนะ
มีอยู่เดะ
อืม
อืม
เขาก็ได้แต่จ้า
แล้วบ่ได้หวั่นไหวบ่
ได้แต่จ้าเพิ่นว่านั่นเด้เพิ่นบ่ตอบเออเพิ่นบ่ต่อให้เด้หั้น
ได้แต่จ้าแต่ว่า
เนาะ
เนาะ
โอ้ จั่งพ้อหนุ่มๆเพิ่นจั่งต่อบ่เป็นแหล้ว
หรือ
ไปบ่เป็นเลยเจอคำนี้
เนาะ
ต้องบอกว่าจ้าอ้ายน้องก็ฮักคือกันสิว่าแบบนี้บ่
โอ้
อืม
เนาะ
คันฮักแท้แหละ
จะมาตัวเพิ่นเนาะ
คันฮักแท้แล้วให้แม่มาขอโลดจั่งซี้อ่ามันจั่งสิเชื่อกันได้บอกรักแต่ปากมันบ่ได้เดะไผก็เว้าได้คำว่ารักนี่เนาะ
โดย
อืมคนคุยก็บ่มีคนดูแลก็ยังบ่ทันได้แม่นบ่
ยังไง ยังเดะช่วงนี้ก็ยังดูแลตัวเองอยู่
เออชื่อจะ หมวดมันแนวนี้บ่
ยังดูแลตัวเองอยู่
โดย
หมวดมันแนวนี้
ไผบอก
ยังพึ่งพาตัวเองอยู่เนาะเดี๋ยวเนาะ
หมวดมันคอยใส่แบบนี้
อืม
สูนะ
หนุ่มๆนี่ก็เนาะจักเพิ่นไป
อยู่ที่บัดเมืองอะไรใส่นาง
คิดเพิ่นบ่กล้าบ่จักเนาะ
ถามข้อยซะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเอาตรงตรงเนาะเพราะว่าสาวลาวเราเปิดใจนี่มีแต่อยากจั่งใดหลอกลวงเอาเงินหนุ่มไทยอย่างเดียวซี้นะย้านเพิ่นบ่กล้าซี้บ่จักเนาะ ย้านเพิ่นคิดรวมรวมเลยเบิ่งนี่
บ่รู้นำเพิ่นเดะ
เนาะเพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องนี้ให้กับเจ้าบ่
บางทีก็เพิ่นก็เว้าอยู่เดะ
บ่
อืม บางทีเพิ่นก็เจอมาหลายเนาะเพิ่นอาจสิ
อือๆแม่นนั่นแหละ
อืม
เข็ดซี้นหลาบก็ได้
แม่น
บางคนก็เมาร่วมค่ะบางคนก็บ่คิดแบบนั้นเด้แบบนี้นะ
ก็แล้วแต่ว่าสิ เพิ่นสิเจอคนแบบไหนหั้นนะ
แม่นนะ
อืม บ่ให้เหมารวมก็ลองเบิ่งคันบ่ลองก็บ่รู้เนาะอิหยังก็เนาะ
แม่น
บางทีเจ้าเพิดเจอกับผู้นั้นสิมาตีความใส่ผู้นี้มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น
อ่าคนละบ้านคนละหลังคาเรือนเนาะคนเราก็ดาย คือเราคือ
คนคือคนนะ นิสัยคนบ่คือกันเดะ
อ่าอย่างเช่นก็คือเจ้านี่ก็ที่ผ่านมาก็เคยเจอเนาะ
อืม
โดย
อ่าเจ้าก็สิมาตีรวมว่าเป็นคือกันมันก็บ่ได้เนาะ
แม่น
อ่ามันต้องแบบนี้จั่งสิถูกทุกคน
แต่ละคนมันก็บ่คือกันเดะ
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละ
โดย
ถ้าว่าคนแต่ละคนคือกันเบิดนี่มันก็สิเป็นอันเดียวกันเบิดแหล้วเนาะอิหยังอะ
คือจะรังแคขี้หัวไปใส่นาง
<laughs>
หมากผม
หนักผมบ่
ผมเจ้าบ่เหี่ยงจะไปหมักมา
เออเนาะ
สิไปไสอยู่บ่ซะมื้อนี้นะ
มื้อนี้บ่
เหี่ยงบ่
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
อืมย้านว่ามีน้องมีนัดหยังบ่มีบ่
บ่
นัดผู้บ่าวมาเที่ยวบุญนี่แหมนี่
โอ๊ย เพิ่นบ่มาดอก
บุญ บุญนัดเพิ่นแล้วบ่
ย้านเพิ่นติดผู้สาว บ่มีผู้ให้นัดเนาะ
นัดเพิ่นแล้ว แม่นบ่ <laughs>
ผู้บ่าวสินัดก็บ่มีบัดนี้
อืม
เข้าไปอีก
งานบุญใกล้สิฮอดแล้วย้านว่าจักว่าบ่ได้บอกเพิ่นบ่จักเนาะ
บุญจ้อโพดอ่าเอาปีใหม่ซะเนาะสะนางเนาะมีเวลาได้ปีใหม่นี่
โดย ปีใหม่เพิ่นมีเวลาอยู่
นัดมาเข้าดาวได้ซะเนาะเออ
โดย
เขาดาว
บ่มีหม้องเคาน์ดาวน์มาเคาน์ดาวน์อยู่พี้เด้อ
น่า
สิไปทางใดอีกอยู่บ่มื้อนี้นะ
บ่ได้ไปทางใดเดะ ว่าสิขึ้นไปเฮ็ดกินให้เพิ่น
อื
อื
ม
ม
เฮ็ดกินเฮ็ดเฮ็ดขายนี่บ่หรือว่าเฮ็ดแนวใด
บ่เฮ็ดให้
ในเฮือนในซานนี่
อืม
โดย แม่น
อืมเผ็ดแล้วเอาลงมากินอยู่ลุม
แม่น
อืม
โอ้เฮ็ดอยู่ร้านพู้น
ทุกมื้อต้องเฮ็ดแบบนั้นอืม
อืม
แล้วก็แบ่งเขามา
แม่น
เออเฮ็ดแล้วเฮ็ดหลายได้หลายเลย
มีคนนอนบ่อยู่ร้าน
บ่มีเดะ
เอาบ่อยากเข้ากลางคืนเด้ซะขึ้นไปอยู่เทิงบ่
เอ้าบ่ ให้เขามากินอยู่นี่
<laughs> เสิอยู่ดีดีรอบดึกเนาะนอนดึกบ่อยากกินข้าวตอนดึกเด้ซะ
อยาก
อืมเจ้าก็ถือว่าเฮ็ดของกินนี่หลายเด้อนะสาวนางเนาะเฮือนเจ้ามันหลายคนเนาะ
โดย
อืม
เออคันแกงหน่อไม้ก็เป็นหม้อพุ่น
บ่เบิดได้เป็นหมอค่ะ
เออ เนาะยังคือเก่าแล้วหมอเนาะ
โดย
<laughs>
เออว่าสิรัดถูกต้อง
เออ ได้กินหม้อฮ้วยได้แกงเทื่อเดียวเด้ <laughs>
โอ้ยเจ้าก็เหลือ
โดยโดยอ่ะ
เลี้ยงเท่าใดก็บ่พอเลยอะ
เกิน
เออ
สิหาหมอนำ
แซวเพิ่นทุกคนเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่คนเดียวคือสิเหงาหั้นดอกอืมก็สิมีเสียงหัวแหละ YouTube มาก็ได้หนุ่มโสดก็บ่ฟ้าวบ่พังลีลาเนาะหนุ่มโสดก็เนาะ
โดย
อ่าสิเข้ามาก็บ่เข้าเกอะกะกะอยู่พู้นน่ะจักหน่อยเพิ่นปิดใจไปเลยบ่คบหาผู้ใดสิเสียใจทีหลังเดะหั้นเนาะเออผู้ใดที่เบิ่งแล้วเออคิดว่าอยากได้คนนี้ไปสร้างสานำก็รีบฟ้าวไวๆทุกคนนี่คือเพิ่นนี่พร้อมแล้วเพิ่นว่าอ่าเพิ่นก็ยืนยันมาแล้วว่าพร้อมเนาะ
โดย
เออแต่หนุ่มคนนั้นต้องต้องเบิ่งตัวเองก่อนว่าเออดูแลครอบครัวได้บ่สมมุติว่าถ้ามาเอาเมียเนาะ
โดย
สิมีความสามารถดูแลเพิ่นได้บ่เออพาเพิ่นสร้างภาษาได้บ่เนาะ
โดย
อืมอันนี้ก็ต้องเบิ่งอีกทุกคนเด้บ่แม่นว่ามาแล้วเพิ่นสิมาเกาะเพิ่นกินเพิ่นน่ะเพิ่นก็บ่เอากันเด้เนาะ
มีข้าวให้กิน
มีแต่ข้าวให้กินว่าแต่บ่มีเงินให้ใช้เดะ
โดย
แม่น
<laughs> โอ้กินข้าวมาก็ต้องเฮ็ดนาแหละเนาะ
โดย
ยามให้ยามว่ากินข้าวเบิดแล้วยามนาเพิ่นปบเมื่ออืมพอแรงเด้ตัวนี้ก็ได้ทุกคนเลยอ่ะจั่งใดก็อย่าลีอ่าลีลาหลายเนาะว่าซั่นซะ
โดย
อันนี้เว้าถึงผู้ที่จ้องสิบอกรักเจ้าได้เดะนะอืมบอกให้ให้มาออกมาบอกไวๆหั้นแหละอืมช้าหลายเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้เดะจักหน่อยนะ
ไวเด้อ ไวๆเด้อ
เออ
บ่รู้ว่าหลังจากเพิ่นเบิ่งคลิปนี้แล้วเพิ่นทักมาบอกรักโลดจ้าไปคำเดียวเลยจักซั้น
<laughs>
คือเก่าอีกแล้วเด้
บ่ได้อีกแล้วเนาะอืมโดยโดยอ่ะเป็นกำลังใจให้แหละทุกคนเลย
โดย
อืมต่างคนต่างอยากมีคู่อีกอย่างต่างคนต่างระแวงกันอ่ามันเลยบ่เกิดจักเทื่อ
อืม
เนาะ
โดย
อืมบางทีเพิ่นก็แน่นอนข้อยว่าต้องมีสักสักคนหรือว่าที่จะอยากได้เจ้านี่ไปสร้างครอบครัวนำแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังคาเบิ่งหรือว่าเพิ่นอาจจะเคยเจอมาก่อนอาจจะระแวงก็ได้ตอนนี้นะเจ้ายืนยันได้บ่ว่าเจ้าสิบ่หลอกบ่ลวงบ่ตั๋วบ่ต้มเพิ่นนี่
ตัวไผบ่เป็นแน่
ตั๋วไผบ่เป็นบ่
โดย
ถ้าบ่ตั๋วนี่เพิ่นนำมาเอาคืนบ่
มาโลด
<laughs> เออถ้าเอาง่ายๆคือถ้าสมมุติว่าเพิ่นมีการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยความรักเนาะ
โดย
อืมทางเจ้าก็ยืนยันว่า
ถ้าเพิ่นเต็มใจก็โดยโอเค
อ่านั่นแหละ
อืม
ถ้าบ่เต็มใจก็บ่เป็นหยัง
ก็ บ่เป็นหยังเนาะมันมัน
โดย
เอายัง
ถ้าว่าบ่เต็มใจยื่นเข้ามาก็เราก็บ่กล้ารับกันแหล้วเนาะ
ยังก็ แม่นยัง
โดย
อืม
ก็ตามต้องแบบให้เขาเจ้าเต็มใจเนาะเราจึงกล้ารับ
อืม
แม่น
แม่นบ่เนาะคนรับก็จึงมีความสุขจึง
อืม
นั่นแหละมันก็
มีความมั่นใจ
สบายอกสบายใจกินข้าวแซ่บก็นอนก็หลับบัดนี้
โดย
ถ้าว่าให้ด้วยความบ่จริงใจอืมบ่ได้เนาะก็สิมาเอาเงินคืนจั่งซี้เนาะบ่กล้าใช้แหล้วเนาะ
อันนั้นน่ะไปตีใจชวนเจ้า
โดยโดย
อืม
อืม
โดย
อ่ะโอเคโอเคทุกคนเนาะเราก็โอ้ลมเพิ่นนี่ก็
แล้วก็ยังบ่
ก็โดนพอสมควรก็โดนก็บ่ได้มาหาเพิ่นมายามใดก็คือเก่าคือเก่า
โดยคำถามเก่าๆเนาะ
อืมจัก จักมื้อใดจักมาแหละเออข้อยมีแล้วเด้อข้อยพร้อมปิดแล้วน้องคนนั้นคนนี้ก็ว่ากันทีทุกคนเด้อ
อืม
อ่ะจั่งใดก็ฝากหนุ่มๆหั้นแหละเข้ามาปิดใจเพิ่นนี้ไว้แหน่ทุกคนเด้ออ่าคือเพิ่นก็พร้อมฟังความ
โดยโดย
โดย
สาแหละทุกคนเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะโอเคโอเคอ่ะสบายดีสบาย
สบายดี
สบายด
โดยสบายดี
ดี
ี